ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่ากันต่อแต่การใส่ใจตัวเองเนี่ยมันต้องมีหนึ่งออกกำลังกายแน่นอนซึ่ง
ค่ะ อืม
ฮะ
กิจกรรมที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะ
สองคือรับประทานอาหารในครบห้าหมู่อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่กลางแดดตลอดใช้ร่างเยอะๆพักผ่อนน้อยทำงานหนักมันก็ต้องมีเสื่อมโทรมเหมือนกัน
อืม ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนเพื่อนหนูจะชอบถามเหมือนกันว่าแบบพี่โดมดูแลยังไง
ดูดีมาก
เออนะตอนนี้นะมันมี item ตัวหนึ่งซึ่งผมว่าฮอตมาก
ค่ะ
อ่า
ฮอตมากในตลาดได้รางวัลจากเกาหลีมาด้วยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบมากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอลกลูตาไทโอนนะฮะ
โอ้โฮ ฮะ
L-Cysteine hydrochloride ค่ะ
อา
ยังมีโปรตีนนะฮะที่สกัดจากถั่วเหลืองนะฮะผง
ถั่วเหลือง
sea buckthorn ผงมากิเบอรี่
สารสกัดจากฟักข้าว แล้วก็สารสกัดจากเปลือกองุ่น แล้วก็มีอีกเยอะเลยค่ะ
อ๋อ มันมันกินยากไหมครับพี่โดม
มันง่ายมากมันง่ายมากๆฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขอ
อร่อยมากค่ะอร่อย
ฮะ
อนุญาตต้องทำให้ดูเพราะว่า
ตอนนี้คุณพกส่วนตัวในเสื้อเลยเหรอครับ
โอ้
เอาผมพรีเซนเตอร์คุณ
เอา
อ๋อ
ก็มาที่อย่าหยุดอ้ย่าหยุด
ไม่ได เดี๋ยวไม่ได้ฮะเดี๋ยวก่อน
กินจริงใช้
เก็บไว้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถอดมาสก์นะ
จริง
โห
ครับ
กินจริงใช้
ยดู
มันง่าย
จริง
หน้าดิ
มากอันอื่น
ค่ะ
เออ
เขาจะต้องเขาเรียกอะไรอ่ะใส่
ใสมากจริงอ่ะ
เทใส่น้ำมาชง
อ่าใส่น้ำมาชงมาอะไรอันนี้ไม่มี
และอันนี้คือยังไงครับ
รับประทานเลยครับ
เข้าปากได้เลยเฮ้ย
ตรงๆเลยครับ
เฮ้ยแต่อร่อยจริงๆนะหนูหนูกินแล้วแบบ จริงๆเป็นคนกินยากเหมือนกันท่านอะแต่กินอันนี้แล้วอร่อย
ครับ
อืม
อืมรสชาติดีด้วย
ฮะ
สดชื่นเราไม่
อ่า
อืม
หวานมากอืม
อืม
เพราะพวกนี้มันเป็น superfruit หมด
ใช่
ที่เขาสกัดมา
ฮะ
เอางี้ดีกว่าพี่โดมมิกอยากรู้ว่าในเมื่อที่มีสารประกอบที่สำคัญ
ครับ
ยี่สิบ ชนิดแล้ว
ครับ
กินง่ายด้วย เพราะเราเห็นแต่จะมิกอยากรู้มากเลยว่า
ใช่ ฮะ ครับ
พี่โดมมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้บูมกูต้าช็อตได้ยังไง
จริงๆแล้วอ่ะพี่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้ามาก็มากมายหลายอย่าง
ใช่
ค่ะ
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยในการตัดสินใจที่จะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ฮะ
สินค้าต้องมีมาตรฐาน
อ่า
ต้องมีคุณภาพ
ครับ
ค่ะ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยคนก็จะไม่เชื่อถือเราถูกไหมฮะสินค้าตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลระดับ
ถูกต้อง
international มาแล้วไม่ใช่รางวัลแค่ในเมืองไทยเขาได้รางวัลจาก Seoul International Convention Fair ที่กรุงโซลนะฮะ
ที่เกาหลีเลย
โอ
ว้าว
อันนี้ไม่ได้ได้ง่ายๆนะครับที่สำคัญครับ
้
Hello
อืม
Hello Magazine เขาจะมี
อ่ะฮะ
Beauty Award ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คว้ามาด้วยนะฮะแต่รางวัล
อ๋อ
แค่นี้เราก็เป็นการการันตีแล้วว่าโอเค Product นี้เนี่ยน่าเชื่อถือเราก็ตอบตบปากรับคำในการที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ทันทีนะ
อืม
อ่า
ครับผมปัจจุบันก็รับประทานอยู่ตลอดแล้วก็ช่วยแนะนำให้คนอื่นด้วย
ในกล่องหนึ่งกล่องเล็กๆอะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีสิบห้าซองเลยนะ
สิบห้าซอง
เออๆ
เยอะมากใช่
แล้วทาน
แล้วทานยังไง
โดยมาตรฐานแล้ว basic เนี่ยก็วันละซองได้
อา
ครับ
พี่คะคือแบบฟังแล้วก็อยากกินมากเลยนะเพราะว่ามันแบบดูกินง่ายแล้วก็อร่อย
ใช่รสชาติดี
ราคาแพงไหมคะพี่
จริงๆวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการนี้เลยนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคว้าโทรศัพท์ไว้ในมือก่อนเลยนะครับเพราะวันนี้ฮะจากปกติเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทแต่
อืม
อืม
ไม่ครับผมจัดให้สามกล่องนะฮะเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับ
อุ๊ย
โทรมาเลยนะครับที่
อ่า
อ่า
คือเห็นหน้าพี่เขาแล้วแบบเนาะอยากกินเลยเมื่อกี้
กินอ่าบูมนี่เหรอฮะ
ค่ะใช่